บ้านทรงไทยเรือนหมู่สุดหรู บนเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แปลงนี้มาบนเนื้อที่ถึง 36 ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงราคาขาย 31 ล้านบาท บ้านทรงไทยเรือนหมู่สุดหรู พื้นที่ใช้สอยกว่า 2,500 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ พร้อมอาคารและสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมนะคะ มีบาร์น้ำ1หลัง มีสระน้ำตก 3 ชั้น มีอาคารเวิร์กช็อป 1 หลัง บ้านพักพนักงาน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำอีก 1 หลังค่ะ บ่อพักน้ำขนาดใหญ่ บ้านกรงนก และบ้านเลี้ยงไก่ค่ะ ระบบพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครบวงจร มีอินเวอร์เตอร์ขนาด 15 กิโลวัตต์ 2 เครื่อง เครื่องปั่นไฟนำแสงขนาดใหญ่ 2 เครื่อง แบตเตอรี่เก็บไฟ 16 ลูก และแผงโซลาร์เซลล์อีก 16 แผงค่ะ ระบบน้ำที่ทันสมัย ปั๊มน้ำดึงขึ้นแท้งระยะทาง 250 เมตร แท้งน้ำจุขนาดใหญ่ค่ะ จุมากกว่า 10,000 ลิตรค่ะ บ้านเลขที่ 101 หมู่ 8 ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ บรรยากาศคล้ายโรงแรมค่ะ สภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ดูแลอย่างดี 36 ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ราคา 31 ล้านนะคะ ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ สวยงามและลงตัวสมบูรณ์มากๆค่ะ ตำบลทุ่งสมอมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,050 เมตรนะคะ จุดสูงสุดของตำบลทุ่งสมอค่ะ ระบบน้ำร้อนใช้แก๊ส ใช้เครื่องของ Rinnai 2 เครื่อง พร้อมถังปตท.ขนาด 48 ลิตรนะคะ 5 ลูก แล้วก็มีถังสำรองอีก 5 ลูก ห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ มีเตาอบ 2 เครื่อง หัวแก๊ส 6 หัว ตรงด้านนี้เป็นน้ำตก 3 ชั้นนะคะ เป็นน้ำตก เป็นเตาพิซซ่าค่ะ เตาพิซซ่า เตาบาร์บีคิวด้านนี้นะคะ บรรยากาศโดยรอบดีมากๆเลยค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง 36 ไร่ 31 ล้านค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์น้ำนะคะ ตรงนี้ก็ได้วิวของผาตัดด้วยค่ะ นี่เจ้าโคร่านะคะ ถูกจัดสวนวางแปลนมาอย่างดีค่ะ ด้านล่างมีบ่อน้ำสำรองนะคะ มีบ่อน้ำสำรองขนาดใหญ่อีก1บ่อ ซึ่งติดกับบ้านพักคนงานค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะมีทะเลหมอกนะคะ ปกคลุมยอดภูเขาค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะคะ 0910096124 ค่ะ มาชมเรือนหลักกันบ้างค่ะ เรือนหลักนะคะ ก็จะเป็นประกอบไปด้วย 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ เป็น 2 หลังนะคะ ด้านล่างค่ะ 2 ห้องนอนค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ด้านล่างก็จะตกแต่งไว้คล้ายๆโรงแรมนะคะ เป็นคล้ายโรงแรมกึ่งรีสอร์ทที่มีต้นไม้จริงค่ะ พร้อมเข้าอยู่ค่ะ 36 ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง 31 ล้านบาทค่ะ มีความสวยงามเหมือนโรงแรมทางเชียงใหม่เลยนะคะ มองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบนะคะ มีระเบียงเฉลียงหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ มีหลังคาแก้วด้วยค่ะ หลังคาแก้วก็ตอนกลางคืนก็เป็นจุดชมดาวนะคะ ส่วนกลางวันก็เพื่อรับแสง ได้วิวผาตัดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ห่างจากวัดผาซ่อนแก้ว 15 กิโลเมตรค่ะ จุดชมวิวเขาค้อ 12 กิโลเมตร ไปดูบรรยากาศชั้น 2 กันค่ะ ชั้น 2 มี 3 ห้องนะคะ มี 3 ห้องนอนค่ะ เป็นเรือนไทยที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ ดูแลอย่างดีค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำด้วยนะคะ มีบ่อน้ำสำรอง ซึ่งติดอยู่กับบ้านพักคนงานนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยๆ มีพื้นที่เหลืออีกนะคะ มีพื้นที่เหลือให้พัฒนาต่อค่ะ ชั้น 2 ก็มีหลังคาแก้วด้วยนะคะ รับแสงสว่างตอนกลางวันชมดาวตอนกลางคืนค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะคะ รายละเอียดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดดูได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยภาพมุมสูงภาพนิ่งสวยๆภายในบ้านกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting.